ถ้ำสีวลี ถ้ำสีวลี หิ่งย้อยอยู่ข้างบน ลอยยิบระยับ หิ่งย้อย ถ้ำสีวลี เดี๋ยวเดินออกไปก็เจองู เจองูตัวนั้นอีก งูหมากหางนิลเหนือนั่นเอง ถ้ำสีวลี มันก็อยู่ตามลำพัง หากินค้างคาว อาหารโปรด งูหมากหางนิลเหนือ ใครเข้ามาระวังงู เห็นบ่อยแล้ว งูหมากหางนิลเหนือเอง ถ้ำสีวลี ลักษณะถ้ำสีวลี ใครเข้ามาระวังงูหน่อย ตรงนี้น่าจะเลื้อยไปแล้ว เลื้อยไปทางไหนแค่นั้น นี่แหละ ถ้ำสีวลี ยังอยู่ ไม่มีกลัว แต่ตกใจนิดหนึ่ง เพราะว่ามันก็อยู่ของมัน เราก็อยู่ของเรา โอ้ มันอยู่นี่นี่เอง เจอแล้ว เลื้อยมาทางนี้แล้ว นี่แหละ หยอกมันหน่อยนะ แตะหางหน่อย แตะหางหน่อย อ้อ แตะหาง แตะหาง นี่แน่ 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 สู้อะ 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 หยอกเล่นหน่อยหนึ่ง ไป ไปหากินไป หากินเองเนาะ เออ หากิน ไม่ทำอะไรมึงหรอก แค่หยอก หยอกเล่น หยอกแตะหางเสียว แตะหางอะเสียว ชั่วโมง นี่ นี่ มาแล้ว แตะหาง <laughs> แตะหาง แตะหางเสียว แหว่ง ไปเลย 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 ไปทางไหนนะ ไปทางไหน นู่นน่ะ แตะหาง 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 แตะหางเสียวอ่ะ นี่แหละ งูหมากหางนิลเหนือ ไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอก ก็อยู่ตามลำพัง หากินค้างคาว หากินสัตว์ต่างๆ ไปตามสภาพ ใครเข้ามาถ้ำสีวลีระวังงูมาหางนิลเหนือหน่อย ถ้าเหยียบมันก็กัด แต่ไม่เหยียบก็ไม่เป็นไร ถ้าเหยียบมันก็พร้อมกัด เพราะว่ามันต้องป้องกันตัวเองตามสภาพ เนี่ย ใครไม่เคยเห็นงูมาหางนิลเหนือก็ได้เห็นแล้ววันนี้ ถ้ำสีวลี ข้างบนก็เป็นหินย้อย สวยดี หินย้อย เมื่อก่อนก็เคยทำแคร่ไว้ที่นี่ นี่ราวเดินขึ้น นี่ คนคดอ่ะ นี่เห็นไหม ใครอยากดูใกล้ๆ นี่ ไม่มีกลัว ไม่มีหวาดกลัว หากินค้างคาว ค้างคาวสองตัวน่าจะโดนงูมาหางนิลเหนือกินละ นี่ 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 เอ้า ไม่หยอกเล่นมันละ ไปตามสภาพ เอา หากินหาอยู่ไป ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันก็หากินหนู หากินค้างคาวกันไป แต่แค่ไม่เหยียบมันแค่นั้นเอง ก็เป็นพอ ไม่เหยียบย่ำ ไม่ทำลายมัน <coughs> เมื่อก่อนเคยเจอครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เจอครั้งที่สอง ได้ถ่ายวิดีโอแล้ว ได้ถ่ายวิดีโอ งูมาหางนิลเหนือนี่เยอะที่นี่ ใครมาก็ระวังหน่อยก็แล้วกัน ต้องมีไฟฉาย ต้องเดินมาทุกที่ ออกไปละ ออกไป ออกไป โอเค นี่แหละทางเดินเข้า แคบๆ ถ้ำสีวลี ถ้ำสีวลี หลุบสีวลี ใครไม่เคยมาก็มาระวังงูหน่อยก็แล้วกัน งูมาหางนิลเหนือ มันหากินค้างคาว ไม่มีอะไรหรอก มันก็อยู่ตามสภาพ เมื่อก่อนกุฏิโรงฉันอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ไปอยู่ที่นู่นละ ไปอยู่ที่โรงฉันละ เนี่ย หลุบสีวลี ใครไม่เคยมา ก็ดูคลิปนี้เป็นทางเดินลงมาก็ได้ ทางเดินลงมาเป็นอย่างนี้เอง นี่เอง หลุบสีวลี <coughs> เจอพญานาค เจองูมาทางนี้เหนือบริวารพญานาค นี่แหละถ้ำสีวลี นี่หัวงู เขาก็ปั้นหัวงูไว้ นี่ ปั้นหัวงูไว้ มันก็มีงู ปั้นหัวงูก็ต้องมีงู ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ละ ทางเดินขึ้นมา เดินมา ใครมาก็ระวังงู ไปที่มืดก็เหยียบมันได้ อ้าว ตามสภาพ ตามเหตุตามปัจจัย ปีนี้ปีมะโรง มีปีงูใหญ่ เจองูมากกว่า 10 ครั้งแล้วมั้ง ที่มาอยู่หลุบเหลา ปีนี้ปีมะโรง มะเส็งงูเล็กปีหน้า พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ปีหน้าละ นี่แหละ ปีนี้เจองูมากมาย ทั้งงูจงอาง มากทั้งนิลเหนือ บ่อย ขึ้นมาก็หอบเหนื่อยเลย กุฏิหลุบสีวลี ใครไม่เคยเห็นก็ได้เห็น ไม่มีพระอยู่ ห้องน้ำก็ประตูก็ไม่มี มันบี้หมดเลย แต่ว่าพอใช้ได้อยู่หน่อยหนึ่ง ยังไม่มีใครจอง ใครจะมาจองมาอยู่ ก็อยู่ได้ แต่ลำบากเรื่องน้ำหน่อย ไฟฟ้าก็ไม่มี น้ำก็มีน้อยนั่นเอง นี่แหละห้องน้ำสภาพ